ที่นาเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับผมแปลงนี้สิบห้าไร่ขายไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ราคานี้ก็ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ ที่นาตั้งอยู่ที่ตำบลหูกวางอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะแล้วก็ติดคลองด้านหลังติดถนนสาธารณะติดคลองนะครับ รูปแปลงสวยด้วยนะแปลงนี้ ที่นาเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับติดทางสาธารณะแล้วก็ติดคลอง คลองมีน้ำทั้งปีนะครับผม ทำนาได้สามครั้งเลยนะแปลงนี้ เข้าออกได้สองทางนะครับเข้าตรงนี้ก็ได้ก็เป็นห่างถนนคอนกรีตห้าสิบเมตร นะครับ หรือว่าจะ ไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ห่างถนนลาดยางห้าร้อยเมตร ห่างน้ำประปาห่างไฟฟ้าห่างชุมชนห้าร้อยเมตรนะครับ ที่นาเรามีหมุด อ่านี่หลักเขตอยู่ตรงนี้นะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ลึกสามร้อยเจ็ดสิบเมตร ทำนาได้สามครั้งเลยนะครับ ห่างตัวอำเภอบรรพตพิสัยสิบกิโลอ่าไม่ไกลมากนะ หรือจะทำเป็นโคกหนองนาก็ได้นะผมว่าแต่ว่าต้องใช้พวก แผงโซลาร์เซลล์อะ ที่นาก็ไม่ได้ต่ำจากถนนเยอะ ในอนาคตก็น่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เพราะว่าถนนคอนกรีตถึงตรงนี้แล้วห่างที่ของเราก็ห้าสิบเมตรเองอะ อากาศดีนะครับ หรือว่าจะซื้อแล้วก็ปล่อยให้คนเช่าก็ได้นะมีคนเช่าทำนา แปลงนี้ทำได้สามครั้งด้วย น้ำไม่ท่วมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ห่างถนนพหลโยธินอยู่สิบกิโลนะครับเดินทางสะดวกเหมือนกัน แปลงนี้ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโฉนดครุฑแดงด้วยนะ สำหรับใครที่หาที่นาอยู่นะครับที่นาแบบว่าแปลงไม่ใหญ่มาก สิบห้าไร่เนี่ยผมว่ากำลังดีเลย ดูแลง่าย เวลาซื้อขายก็ง่ายนะครับแปลงมันไม่ได้ใหญ่มาก ลูกค้าที่มาซื้อที่กับผมเขาก็หาประมาณสิบห้าไร่เนี่ยเขาบอกว่ากำลังดี <laughs> พี่เขาบอกว่าถ้าเยอะกว่านี้มันซื้อขายลำบากเขาว่างั้นนะ ข้าวเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับนี่อย่างแปลงข้างๆ ข้าวก็งาม ด้านข้างเป็นที่นาด้านข้างก็เป็นที่นานะครับส่วนฝั่งตรงข้าม ก็เป็นที่นา นี่นะครับ หลักๆแปลงนี้เลยก็คือ ดินดีน้ำดีนะครับน้ำไม่ท่วมด้วย สำหรับใครที่หาอยู่นะ ผมว่าเหมาะเลยแปลงเนี้ย หาที่นาแบบว่ามีน้ำทั้งปีแบบเนี้ยหายากเหมือนกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยช่วงหน้าแล้งช่วงเมษาอย่างเงี้ยน้ำถ้ามีถ้าติดคลองแบบเนี้ย คลองเขาจะแห้ง ไม่ได้มีน้ำทั้งปีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ถามว่าน้ำมาจากไหนก็อย่างคลองนี้ก็มาจากแม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิงมีน้ำทั้งปีนะครับไม่ต้องห่วงเลยน้ำไม่แห้ง อ่าหลักหมุดพารูหลักหมุดก่อนนี่ครับหลักเขตของเรา นี่ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ นี่มองไปก็จะเห็นอยู่ มีครบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทางนะเป็นทางเป็นคลองเหมือนกันกับด้านหน้าเนี่ย ติดทางทั้ง ด้านหลังด้านหน้าเลย ถ้าไม่อยากเข้าทางนี้ก็ไปเข้าด้านหลังก็ได้ ติดทางเหมือนกันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเบอร์เดิมเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง นะครับสำหรับลูกค้าที่หาที่นาแปลงไม่ใหญ่มากนะครับแปลงนี้สิบห้าไร่ขายไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทราคานี้ก็ค่าโอนคนละครึ่งนะครับผม ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมเลยครับ Facebook ก็ดวงดาวตาสัง อ่า YouTube ลิงทองที่ดินสวยแล้วก็ TikTok ลิงทองที่ดินสวยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ <laughs> ลูก ลูกค้าที่เข้ามาดูจะได้ไม่พลาด แปลงที่นาใหม่ๆหรือว่าที่ดินสวยๆนะครับ มีหมดครับทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่มีหมด นะครับติดน้ำติดภูเขาก็มีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับ